สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องอินเทอร์เฟซ DC นะคะ ตัวเครื่องกระทัดรัดนะคะ ตัวนี้ไปกทมนะคะ ขอบคุณคุณธนาวุฒินะคะ ที่สั่งซื้อจากทางเพจเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง DC Interface เส้นเงาสีจบในตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวเรา test เครื่องให้ลูกค้าดูกันเลยนะคะ ส่วนวิธีการใส่เข็มง่าย ๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หาล็อกเข็มให้เจอนะคะ กดลงนะคะ แล้วก็หมุนไปทางซ้ายให้แน่นพอตึงๆนะคะ แค่นี้นะคะ ส่วนวิธีการปรับเข็มหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ตัวปรับเข็มไหลลื่นมากเลยนะคะ ไม่ฝืดนะคะ ตัวนี้ปรับง่ายนะคะ ตัวเครื่องตัวสั้นกระทัดรัดนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาเทสเครื่องกันเลยนะคะ อันนี้คือตัวเครื่องทำงานแล้วนะ เข็มเดินแล้วนะ ตอนนี้เข็มเดินปกตินะคะ ถ้าเราอยากปรับเข็มนะคะ ปรับเข็มหมุนไปทางซ้ายเข็มจะสูงขึ้นนะคะ หมุนไปทางขวาเข็มจะต่ำลงนะคะ เดี๋ยวเรามาลงเงากันดูนะคะ ว่าตัวเครื่องมันจะแน่นประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีลงเงากันเลยนะ ก็ตัวเครื่องแน่นดีนะคะ การใช้งานดีโอเคนะคะ ซื้อของที่ร้านมีโอนมัดจำ200 บาทนะ เพราะว่าลูกค้าบางคนนะไม่โอนมัดจำไม่รับของนะคะนิสัยไม่ดีนะคะ ทางร้านจัดส่งจริง 100% นะ ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ เทสเครื่องให้แล้วนะคะ เครื่องใช้งานได้ปกตินะ โอเคนะคะ